มาตรงคอด่วนด่วนด่วน
กำลังกำลังครับกำลังกำลังกำลังขี่ขี่เสียไปแล้ว เดี๋ยวลงแล้ว โอ ซี เลยนะ เทคฟูด โอ ซี เลยนะ
โอซีเลย
ขอคนลงคนหนึ่งดิใต้คอเลยนะถ้ามา
ตัวมา ฟังนะ
เอาเยอะจัด
ของเรานะห้าสี่สามสองหนึ่งเอา
ลงลงลงถึงแล้วลงถึงแล้วลงถึงแล้วลงกินอาหารแล้ว โอ ซี โอ ซี โอ ซี
แล้วขึ้นชกขึ้นชก
ผมเอาในผมเอาในห้านะผมเอาในห้านะที่ผมผมเอาในห้านะห้าในเรานะห้าสี่สามสองหนึ่งเอาละเอาละเอาละตายตายพี่แขกพี่แขก
สวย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 มากมาก
ถอยรับเพื่อนรับเพื่อนถอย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 รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนถอยรับรับรับถอยรับถอยทีเด็กโกอีนะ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 เดินอีนะเดินอีนะอีนะอีอี
ในห้า
อีนะผมเอาผมเอาใหม่นะ
สาม
อีใน
สอง
ห้า
หนึ่ง
สี่สามสอง
โซอีเข้าหลังโซอีเข้าหลังโซอี โซอีเข้าหลังโซอีเข้าหลัง
ลงลงชงมาครับ
เดิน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 
ลงมาลงมา
หันตูนะที่ผมอ่าเดิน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 รับรับเท้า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 ด่วนรับเท้าด่วนรับเท้าด่วนไหนตายกินลิซิกินลิซิโอเครอนะรอนะผมมีผมมีโดนอีกห้าวินะผมมีโดนอีกห้าวิผม
ผมเฟกให้ผมเฟกให้ก่อนพี่นัทผมเฟกให้ก่อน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 
สองหนึ่ง
กดดีเป็นติดนะพี่
ของจริงของจริงของจริง โอ้ถอยเลยถอยเลยน้อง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 จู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 ร้านยูร้านไปจูร้านไปจูด่วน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 เดินน็อตเดินน็อตเลยเดินน็อตเลยไม่ต้องโฮเดิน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 ไม่ต้องโฮไม่ต้องโฮเดินเดินไม่ต้องโฮไม่ต้องโฮเดินเดินสปิริตเทอร์มาสปิริตเทอร์มารีหัวรีหัวสปิริตเทอร์มารีหัวด่วนด่วนรีหัวเดี๋ยวนี้รีหัวเดี๋ยวนี้โอเคผมจะเอามาเดินเท้ามาเดินเท้ามาเดินเท้ามาหาผมเดินเท้ามาหาผมเดินเท้ากลับมาเดินเท้ากลับมาเท้ากลับมากดลงเท้า
ขาดนะพี่นัทขาด
มากดลงเท้ามา กดลงเท้ามาในกดลงเท้ามากดลงเท้ามาในห้า
ขาด
สี่สามสองหนึ่งพี่แกพี่แกพี่แกเอา
รูปอีกรอบรูปสามรูปสามรูปสาม
สาม
ถอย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 ก่อนโดนรับเพื่อนแล้วถอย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 รู้น้อยไปเลยรู้น้อยไปเลยรู้น้อยไปเลยอยู่ในจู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 เดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตรีหัวรีหัวทุกคนรีหัวรอนะรอนะสิบวินะผมจะขออีกสิบวิโฮไว้โฮไว้ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้โฮโฮโฮรับเพื่อนไว้รับเพื่อนไว้ดูดูเสานะรู้เสารู้เสารู้เสาเสาเสาเวนะเสาเวเสาเวในห้าสี่สามสองหนึ่งเอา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 ไปตรงนี้ไปไปไปสวยสวยสวยขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตกลับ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 กลับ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 น็อตกลับน็อตกลับน็อตกลับน็อตแล้วรอรอรอกลับน็อตแล้วรอผมมีโล่ในสิบห้ากลับน็อตกลับน็อตโฮโฮโฮไปไปเดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตด่วนเขาบอกเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตครับเดินน็อตเขาบอกแล้วรอนะรอนะลูกลูกเสาเวนะลูกเสาเวนะเสาเวในห้าสี่สามสองหนึ่งเอาเอาตัวนี้ตัวนี้ผมตัวผมแล้วตัวผมตัวผมตัวผม
เยอะมากเยอะมาก
พี่แคปพี่แคป
สวยสวยสวย
เดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตถอยน็อตถอยน็อตถอยน็อตพอพอเดินน็อตรับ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 เพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยสนุกแคทดูรับเพื่อนหน่อยครับรอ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 รีหัวรีหัวเพื่อนมาจะมีรีหัวรีหัวอย่างนี้รีหัวอย่างนี้รีหัวอย่างนี้ตรงเสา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 เวเสาเวในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งที่ผมลงลงลงใต้ ร้อนร้อนร้อนพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วน็อตน็อตด่วนน็อตด่วนแล้วเพื่อนรับเพื่อนฮิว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 ขอจู้ขอจู้ระวังระวังระวังรอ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 ผมมีขอทีวิขอทีวิขอทีวิขึ้นไปน็อตขึ้นไปน็อตไม่ต้องโมไม่ต้องโมขึ้นไปน็อตขึ้นไปน็อตขึ้นไปน็อตก่อนขึ้นไปน็อตก่อน
เฮ้ย
ลงมาลงมาเอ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 าในห้า
ในห้า
สี่สามสองหนึ่งเอาตรงนี้เอาไปเอาไปเอาไปไปสวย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 เดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตกลับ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 น็อตแล้วหัวขอให้หัวขอให้หัวเดี๋ยวนี้ตีหัวด่วนด่วนตีหัวมาตีหัวตีหัวรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนผมจูละผมจูละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตถอยน็อตถอยน็อตของตีหัวตีหัวเลยตีหัวเลยเราจะเข้าเต้เจ็ดได้ห้าสี่สามสองหนึ่งเอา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 ลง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 
สวยครับ
ช้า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 นอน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 น่ารักนอนน่ารักริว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 อย่าให้อยู่ทิวรับไปอยู่รับไปผมฝากผมฝากเดินมาเดินมานอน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 รอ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 ขอไปขอไปขอไปผมรอผมรอ
พี่หน่อย
คนมีรอรีหัวนะรีหัวนะ
มองมองมอง
จะเอาไงห้าแล้วสี่สาม
เขารวบเขารวบว่าวเขารวบว่าว
หนึ่งเอามาที่ผมที่ผมที่ผมมาลงเท้าลงเท้าลงเท้ามาลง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 
มีสองฝั่งนะมีสองฝั่งนะ
ถอยน็อตถอยน็อตเลยถอยน็อตเลยถอยน็อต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 ถอยถอยถอยน็อตเล่นไหนตายเข้ามาแล้วกินยาเดิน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 น็อตน็อตน็อตไม่ต้องโฮไม่ต้องโฮน็อตเดินไม่ต้องโฮน็อตเดินไม่ต้องโฮน็อตน็อตไม่ต้องโฮไม่ต้องโฮรอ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 ขอสิบวิขอสิบวิขอสิบวิฮิวไว้ฮิวไว้รอรอสิบวินะดูผมนะดูผมนะเดินกลับมานะที่เสาเวนะเดินกลับมาที่เสาเวนะเสาเวไปห้าสี่สามสองหนึ่งเอาเอาเอาดิ่ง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 เอาใจเออสวย
สวยสวยสวยมากสวยมาก
เดินน็อตเดินน็อตมาผมเดินน็อตขอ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 เวลาขอเวลาขอเวลาหน่อยเดินน็อตเดินน็อตขอเวลา โหไว้โหไว้โหไว้ผมยังไม่มาผมขอตีก่อนโอ้โหรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยจะโดนแค่เก็บโดนแค่เก็บอย่าให้เพื่อนตายอย่าให้เพื่อนตายทีดีคิดเดินเดินเดินน็อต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 ไปเอาเดินมาเดินมาเอาเวลาไอ้ห้าสี่สามสองหนึ่งมามามาตรงนี้ตรงนี้ลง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 ใจใจลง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 ถอยน็อตช้าช้าช้าลงลงถอยน็อตถอยน็อตไปไปไปจุดน็อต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 กลับน็อตกลับน็อตกลับน็อตอย่าให้เพื่อนตาย
จูให้ผมจูให้ไม่มีอะไรผมจูให้ผมจูให้
โอ้ไปน็อตไปน็อตไปน็อตขอตีขอตีเติมมาแป๊บนึงขอตีเติมมาแป๊บนึงขอตี
เขาดูนะเขารู้กันนะเขารู้กันนะ
เอาลูกนะดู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 ดีดีดูดีดีโอเคทุกคนเป็นลูกเสานะลูกเสานะผมปัดอยู่นะลูกเสาได้ห้าสี่สามสองหนึ่งมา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 ไปไปไปเดินน็อตเดินน็อตไม่ต้องไม่ต้องเสียดายเดินน็อตเดินน็อตไม่ต้องเสียดายเดินน็อตน็อตน็อตจูจูจูละจูละอยู่ในจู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 รอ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 ก่อนรอก่อนขอตีเข้ามาก่อนขอทีวีขอทีวีขอทีวีนะทุกคนรีหัวให้พร้อมรีหัวให้พร้อม รีหัวให้พร้อมสิบวิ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  โอเคดูนะลูกไปลูกไปลูกไปหิวอัพเพื่อนหิวอัพเพื่อนดูไว้ตลอดโอเคโอเคพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะเลยผมนะผมนะเขาไว้เลยห้าสี่สามสองหนึ่งเอาใจขอตัวเนี้ยขอตัวเนี้ยใจขอใจได้ไหมขอใจได้ไหมสวยสวยเดินกับอีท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 ไม่ต้องลง
จูให้ผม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 จูให้
กับอีทกับอีทกับอีท จับอีจับอีจับอีต้องโฮโฮโฮเขาไม่มาไม่มาดูนะดูนะเขาเขามองแล้วเขามองแล้วผม
เขาลุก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 
ผมจะอีกในห้าเซาเวนะเซาเวสี่สามสองหนึ่งมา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 พี่แคปพี่แคปอีกแล้วพี่แคปเอามันเอามันถอยถอยอีถอยอีไม่ทันแล้วไม่ทันช้าช้าช้าถอยอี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 ถอยถอยอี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 ผมไม่มานะผมขอมาก่อนรอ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 ผมขอเตรียมมาก่อนขอสิบวิขอสิบวิทุกคนโอ้ไว้โอ้ไว้เลยนิวับนิวับรอนะรอนะขอสิบวินะขอสิบวิ ลุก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 เสาเวทไว้ลุกเสาเวทไว้กระจายนะสเปซได้เรื่อยๆนะอย่าให้ผมต้องบอกสเปซนะเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วเด็ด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 ผมจะตายเด็ดเด็ดเด็ดโอเคโอเคอย่าให้ผมตายนะผมจะเข้าไปเลยห้าสี่สามสองหนึ่งลงลงลงตายตายผมที่เลยตายสวยสวยสวยถอยนี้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 ทิวอัพผมทิวอัพผมรีหัวรีหัวทุกคนรีหัวเดี๋ยวนี้รีหัวรีหัวรีหัวผมจะเอาต่อผมจะเอาต่อลูกเสาเวทลูกเสาเวทเลยห้าสี่สามสองหนึ่งเอาตัวนี้ตายตัวนี้ตายมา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 ตายตายตายลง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 เอาเอาอีกแค่ลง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 เอาอีกอีกอีกเดินนี้เดินนี้ไม่ต้องไล่เดินนี้เลยถอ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 ยอีกรอรอรอ ขอห้าพี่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 ขอเรียกก่อนห้าพี่ห้าพี่ดูนะลูกที่เวทนะลูกที่เวทนะเดินลงมาเดินลงมาลูกโชว์ลงมาลูกโชว์ลงมาเห็นต้นไม้ไหมเห็นต้นไม้ไหมเดินลงมาเดินลงมาในห้าสี่สามสองหนึ่งลงมาลงมาลงมาตายตายลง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 ถอยอีถอยอีเลยถอยเดินชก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 ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วรอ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 ขอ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 ชีวิตชีวิตไม่มีหัวไม่มีหัว เอาวิไปยังเอาวิไปยังครับเอาวิไปยัง
ยังยังยัง
เรา
โอเครอรอรอนะรอโฮโฮโฮแล้วสเปซโฮแล้วสเปซนะโฮแล้วสเปซลุกลุกเสานะไม่ใช่ลุกเวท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 นะขอขอเวทขอเวทขอเวทมามามาเวทไอ้ห้าสี่สามสองหนึ่งลงลงลงเอาอีกอีกอีกลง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 ถอยถอยยิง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 ไม่ต้องเสียดายถอยยิงเอาตัวรับแล้วถอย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 รีหัวรีหัวทุกคนรีหัวรีหัวนะรีหัว
ชนะแล้วนะชนะแล้วนะ ชนะแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชนะแล้วนะชนะแล้วนะพี่นัท
ลูกน้อยยังไม่ชนะลูกน้อยลูกน้อย
ต้องย้ำต้องย้
สี่สามสองหนึ่งลงลงลงที่รอดที่รอดตายตายถอยยิงถอยยิงดูรับเพื่อนดูรับเพื่อนอีทอีทอีทถอยเลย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 ไม่ต้องไม่ต้องสุดท้ายถอยถอยถอยตั้งกันใหม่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 ขึ้นมามันชกขึ้นมามันชกชกด่วนชกด่วนเลยเขาเพิ่ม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 บ้านเขาบ้านเขาผมไม่มานานรอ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 ผมขอสิบวิผมขอสิบวิ
พอไปไหน
รอนะลุกลุกนอนเวทไว้นะลุกนอนเวทไว้นะผมจะเล่นต่อนะอีนะอีเออเวทเวทเวทนะเวทเดินมาเลยเดินที่เวทเดินที่เวทเดินที่เวทในห้าสี่สามสองเอาผมเอาแล้วเอาหนึ่งไปลงลงลงวนวนวนเจ็บไปถอยอีถอยอีไม่ต้องเสียดายไม่ตายไม่ต้องเสียดายอีเลยอีเลยอีเลยกลับมากลับมารับเพื่อนรับเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขอรีหัวไปนึงขอรีหัวไปนึง ขอรีหัวไปนึงมานาผมไม่พอนะมานาผมไม่พอก็ขอเอามานาก่อนขอผมขอห้าวิผมขอห้าวิ
เต็มเลยระวัง
โอเคโอเค
นอนนอนมีที่บอมนะระวัง
โอเคโอเคได้ได้เห็นเห็นแล้วคนเห็นแล้วคนเห็นน็อตไหมเห็นน็อตไหมเห็นน็อตไหมระวังนะระวังนะผมจะเอาในผมจะเอาเวทนะผมจะเอาเวทมามาโอ้โหในห้าสี่สามสองหนึ่งเอามามามาบิ๊กบิ๊กบิ๊กเอามาถอยอีถอยอีโดนโดนโดนรับตัวรับเพื่อนตัวรับเพื่อนถอยอีเลยถอยอีเลยลงแล้วถอยลงแล้วถอยลงแล้วถอยรีหัวรีหัวรีหัวทุกคนรีหัวรีหัวแล้วรอรอรีหัวแล้วรอไปเลยไม่ต้องโหถอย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 ก่อนถอยก่อนไม่ต้องโหรับเพื่อนรับเพื่อนด้วยรับเพื่อนด้วยเอาขอขอไปขอไปรับเพื่อนขอไปรับเพื่อนใหม่อย่าให้เพื่อนตายอย่าให้เพื่อนตายอย่าให้เพื่อนตายโอเคลุกลุกเวทนะลุกเวทนะลุกเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งเอาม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 าไป ไปไปอีนี่เลยอีเลยช้าช้าช้าอีนี่โดนโดนโดนอีนี่นี่ไปอีไปอีไม่ต้องเสียดายไปอีไปอีไปอีได้เพื่อนตายเพื่อนตายเป็นปากของแกอย่าตายของแกอย่าตายรอรอเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วรับผมรับผมหน่อยจูละจูละเดินเดินเดินอีอีอีไม่ต้องรอไม่ต้องรออีอีอีไปก่อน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 ผมขอห้าอีอีอ่ากลับมากลับมาลูกเวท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 กลับมาที่ผมกลับมาที่ผมลูกเวทนะลูกเวทนะลูกเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งลงที่ลงที่ลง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 ด่วนเอาไม่ทันแล้วอีนี่อีนี่อีนี่เลยอีเลย
โดนไถ่นะเพื่อนโดนไถ่
ทิ้งโชว์เลยทิ้งโชว์เลยทิ้งโชว์ทิ้งโชว์ลงทิ้งโชว์ทิ้งโชว์ไปไปไปผมมีเวลาผมมีเวลาเล่นผมมีเวลาเล่นยิงเข้าไปยิงเข้าไปรับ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 เราไปเล่นล่าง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 ทิ้งโชว์เลยทิ้งโชว์เลยทิ้งโชว์เลยให้เขาให้เขาแก้ทางเกลือแก้ทางเกลือผมขอมานาก่อนผมขอเวลาก่อนนึง โอเคทุกคนรอนะรอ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 เขาลงมารอเขาลงมาเอาเพื่อนใหม่รับเพื่อนใหม่อาจะตายอาจะตายรับเพื่อนใหม่โอเคตายอีอีเดินเดินเดินตาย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 ขึ้นมาเลยนะเราจะลุกไปนะในห้าสี่สามสองหนึ่งเอาลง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 ไปไปไปเลยไหมปล่อยไปยี่เลยไปยี่เลยไปยี่เลยปล่อยไปปล่อยไปไม่ทันไม่ทันไม่ทันอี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 รับรับเลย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 ดีหัวดีหัวรอเรียกล่างรอเรียกล่างรอเรียกล่างดีหัวดีหัวรอเรียกล่างนะ โอเคผมขอห้าสี่สามสองหนึ่งที่ผมนะที่ผมที่ผมที่ผมลงติ๊กติ๊กติ๊กเอาไปเอาไปลงขอลงขอลงถอยอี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 มาบนมาบนมาเราไม่เหลือแล้วเราไม่เหลือถอยอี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 เราต้องยืนเราต้องยืนยืนรอยืนรอเนื้อเนื้อข้างล่างเลยข้างล่างเตาที่เตาที่เตาที่เดินเดินเดินตามบ้านเราเดินตามบ้านเราเดินตามบ้านเราขอชีวิตขอชีวิต
รับผมหน่อย
ทะลุชกไปทะลุชกไปจะให้เขาเข้ามาแล้ววิ่งไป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 ถอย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  เนชกเนชก
เขาลุกนะเขาลุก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 
ไปเรื่อยไปเรื่อยเดินเดินทะลุมาทะลุมาโลคันรับเพื่อนนะโลคันรับเพื่อนนะทะลุมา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 ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้รอมาก่อนเพื่อนไม่มานะรอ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 
ครับ
รอรอ
ปั่นงานครับ ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
ไม่ไม่สแปมแล้วได้ไหมมองหลอดเลือดยากมาก
โอเคครับรอรอครับรอครับทะลุมานะแต่เราเสียเอาจะถีแล้วเราจะเอาไงครับ
แต่วงแคบนี้เล่นยากกันนะ
เอาเลย
โอเคโอเครอนะผมผมผมไม่ไปนะผมไม่ทะลุไปนะถ้าจะไปต้องอ้อมนะ
ล่อมัน
ดึงดึงดึงเข้ามานะดึงเข้ามาแล้วอย่างเดียวนะ ให้เขาให้เขาโมโหนะตอนนี้เขาโกรธนะเขาเสียเขาเสียมากกว่าเรานะรอรออย่างเดียวเข้ามาเข้ามาเข้ามารอรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนดูด้วยดูหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยรอรอวงใบตลอดรอวงใบตลอดเราทะลุโชว์ไม่ได้นะเราทะลุโชว์ไม่ได้นะ เราต้องรอต้องรอ ฝั่งนั้นเสียเปรียบอ่ะเขาเติมไม่หยุดเลย คัดไปเท่าไหร่ก็ขึ้นมาอีกรอรอแล้วผมก็เริ่มจะขอแล้ว โอเครอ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 โอ้ไว้โอ้ไว้ขอขอปืนใบตลอด
ไปเยอะๆไปเยอะ
ขอปืนใบตลอดเช็คเอาเป้าเป้าเวทไปตัวนึงนะอย่าให้เขาอย่าให้เขา
ๆอ้อมไหม
ไม่รู้ครับ มีแต่
เสียงเข้าเสียงเข้าโจ๊กเสียงเข้า
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้รอรอ ไปไปก็ไม่คุ้ม
ไม่ไปแทนได้ไหม
มีบอกทางขวา
มาเช็คให้ผมทีเช็คเช็คแล้วขอข่าว
โจ๊กโจ๊กเสียงเข้า
เช็คแล้วขอข่าว
มิวมิวก่อนมิวก่อนมิวก่อน
โอ้นะโอ้ไว้ก่อน ไม่น่าจะได้เรียนว่าถ้าเล่นทำกันแบบนี้เรื่อยๆผมผมไม่ให้เข้าไปนะผมไม่ให้เข้าไปนะ มันไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียรอรอ
เขาจะเอา
เขาเกี่ยวใครเข้าไป
เขาเอ็นเกตแล้วนะเขาเอ็นเกตแล้วนะ
โอเคเพื่อนเกตอะไรห้าสี่สามสองหนึ่งลงได้ไหมลงได้ไหมตัวนี้ตายได้ไหมถอยถอยเลยถอยเลยชาร์จชาร์จถอยเลยถอยเลยถอยเลยรับรับรับถอยรับถอยรับถอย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 ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ทันไม่ทันช้าช้า
โลคัสสวยโลคัสสวย
หัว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 ดีบอลแล้วหัวหัวเขาเขาทะลุมาแล้วเขาทะลุมาแล้วเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วรอนะรอรอเคาน์เตอร์นะมามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงเราควรจะครบเลยในห้าสี่สามสองหนึ่ง
เขาติดเขาติดเขาติดหมดเลย
สวยสวยครับสวย
เออสวย
ทะลักเข้าไปเลยทะลักเข้าไปเลยทะลักเข้าไปเลยมาทุกคนมามามา
ไหนไหน
ทะลักเข้าไปเหยียบหัวทะลัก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 เร็วๆอย่าอยู่ในโชกอย่าอยู่ในโชกที่ออกมาที่ออกมาที่ออกมาเร็วทุกคนออกมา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 อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมที่เวทนะออกมาออกมาเหยียบหัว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 ผมขอเวลาอีกสิบวิขอเวลาสิบวิ
คุณนัทคุณนัทหลังหลังสะพานหลังสะพานครับ
โอเคโอเคทุกคนหันหัวหันหัวไปที่สะพานหันหัวไปที่สะพานหันตูดหันตูดหันตูดไปที่สะพานดูดิหันตูดไปที่สะพานดูดูสะพานดูสะพานไหนครับไหนไหนไหน
ไอ้ยังไล่อยู่ไหนสะพาน
ไหนไม่เห็นมีใคร
ไม่ไม่ไม่มี
ดินเมาส์มันไม่ดินเมาส์
เราไม่มี
เก็บของเก็บของแล้วพอเก็บของแล้วพอเลยเก็บของแล้วพอเลย
ไม่เอาไม่เอาข่าวแบบนี้นะครับ
เราเราเสียความเราเสียความได้เปรียบไปแล้วเอาเอาที่เหลือให้ตายแล้วกลับครับกลับกลับกลับเฮดโอเลยเก็บของกลับเฮดโอ
ไม่เอาข่าวมั่วนะครับไม่เอานะ
อ่าอ่าทุกอ่าทุกคนเก็บของแล้วกลับเฮดโอครับพอแล้วผมพอแล้ว
ไล่ไล่เก็บ
โทรรู้ด้วยโทรรู้ด้วยโทรรู้ด้วย
แคปแคปโชว์นะผมผมผมไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับผมไม่ได้รู้อะไรเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ให้ดูผมผมขี้เกียจแคป
โอเคทุกคนฟังนะทุกคนฟังนะตอนนี้